รับฟังการสัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชม ค่ะการยื่นหนังสือนะคะ
ก็เรียน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในวันนี้เนี่ยทาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ได้เข้าชื่อกัน ตาม เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพื่อยื่น ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่มีสาระสำคัญก็คือเสนอให้ยกเลิก มาตรา สองเจ็ดสอง ในบทเฉพาะกาล ซึ่ง ให้อำนาจ วุฒิ สมาชิกวุฒิสภาในการมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราว นะครับ ซึ่งเราอยากจะเรียกว่าเป็นการแก้ไข รัฐธรรมนูญเพื่อคืนอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้แก่ประชาชน นะครับก่อนหน้านี้เราอาจจะเรียกกันติดปากว่าปิดสวิตช์สว นะครับ ก็คือสืบเนื่องจาก การโหวตนะครับการประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้ ก็ปรากฏชัดนะครับว่า มีสมาชิกวุฒิสภา จำนวนมาก ได้ งดออกเสียง เป็นจำนวนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน แล้วก็ไม่มาประชุมอีกสี่สิบสามคน นะครับ ซึ่งหลายคนได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าตนเองไม่ประสงค์ ที่จะใช้สิทธิ์ใช้อำนาจทำหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย เป็นเรื่องของสสนะครับดังนั้น เมื่อท่านวุฒิสมาชิก จำนวนมากประสงค์เช่นนั้น วุฒิสมาชิกจำนวนมากใช้สิทธิ์งดออกเสียงหรือไม่มาประชุม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ก็จะนำไปสู่ทางตันทางการเมือง เรา พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็จะเสนอทางออก นะครับ ให้แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภา นะครับเนื่องจากท่านเอง ไม่ประสงค์จะใช้อำนาจนี้ ด้วยความ กระอักกระอ่วนใจหรือเหตุผลอื่นใดก็ตาม ในการที่จะโหวต คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วเราเชื่อว่า ทางนี้จะเป็นทางออก นะครับ ที่ตอบโจทย์ของทั้งท่านสมาชิกวุฒิสภาเอง และก็ตอบโจทย์ให้กับ ระบบรัฐสภาของไทย นะครับแล้วเพื่อทำให้ การเมืองไทยเดินหน้าต่อไปได้แล้วทำให้เรามี รัฐบาลชุดใหม่ นะครับโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาต ให้ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาในฐานะประธานรัฐสภาได้ พูดสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาตอบคำถามสื่อมวลชนต่อนะครับ
เรียนท่าน เลขาธิการ พรรคก้าวไกลรองหัวหน้าพรรค ก้าวไกลและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรค ก้าวไกล สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ที่เคารพ ทุกทุกท่านครับวันนี้ผม ในฐานะ ประธานรัฐสภา ได้รับหนังสือ จาก รองและเลขาธิการรวมทั้งสมาชิก พรรค ก้าวไกลครับมายื่นเพื่อ ขอยกเลิก รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย เจ็ดสิบสอง ดังที่ ท่านเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้ชี้แจงผมก็รับ หนังสือขอแก้ไขนี้ก็จะให้เจ้าหน้าที่ ของ สภาครับ ได้ตรวจสอบ ความถูกต้องครบถ้วน ของ รายชื่อ และ เอกสารในนี้นะครับก็จะดำเนินการต่อไปตามความประสงค์ของ พรรคก้าวไกลที่ยื่นมาในวันนี้ครับ ครับขอบคุณครับ อ๋ออันนี้ขั้นตอนแรกก็คือไปตรวจสอบว่ารายชื่อ ครบ แล้วก็เป็นรายชื่อถูกต้องไหมประการที่สอง สิ่งที่แก้ไขนั้นก็ไม่ได้ขัดกับ ในรัฐธรรมนูญที่กล่าวไว้ แล้วก็ข้อบังคับต่างๆก็ตรวจสอบความถูกต้องครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็จัดดำเนินการให้โดยเร็วที่สุด เพราะน่าจะเป็นเรื่องด่วนครับ อ๋อเรื่องวันที่นัดประชุม รัฐสภาของวันที่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็ วันนี้ก็ได้ออกหนังสือ เชิญสมาชิกรัฐสภามาประชุม วันพุธที่สิบเก้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนวันที่สิบสามครับครับครับ ออกคนคนละส่วนครับคนคนละส่วนครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ทางพรรคก้าวไกลก็ขอขอบคุณ นะครับ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนวัฒนาในฐานะประธานรัฐสภามากนะครับ ลำดับต่อไปก็ เชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้ ซักถามพวกเรานะครับเชิญครับ เอ่อไม่ได้นะครับอย่างนี้นะครับต้องเรียนว่า เรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ย มัน เป็นคนละส่วนกันกับการเลือกนายกรัฐมนตรี นะครับ หมายความว่าเราดำเนินการทั้งสองส่วนนี้ สามารถดำเนินการคู่ขนานไปได้นะครับเพียงแต่ว่า เราไม่ทราบว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะดำเนินการไปอีกกี่ครั้งถึงจะยุติ ดังนั้น เราก็พยายามหาทุกช่องทางนะครับที่จะทำให้สามารถมีข้อยุติเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีให้ดีที่สุดได้ดังนั้นเลือกนายกรัฐมนตรีก็เลือกไปอย่างที่ทางประธานรัฐสภาได้แจ้งว่าแล้วว่าวันนี้ได้ออกหนังสือเชิญไปแล้วที่จะมาโหวตกันอีกครั้งในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ส่วนเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนี้ นะครับก็เป็นอำนาจของประธานรัฐสภาที่จะมีการเรียกประชุมอีกครั้งซึ่งจะเป็นวันไหนก็ต้องเป็นอำนาจของท่าน นะครับแต่เมื่อกี้ท่านอาจารย์วันนอร์ก็ก็ได้ แจ้งแล้วว่าท่านจะพิจารณาให้เร็วที่สุด นะครับเพราะน่าจะเป็นเรื่องด่วน นะครับก็ดำเนินคู่ขนานกันไปดังนั้น เมื่อเป็นแบบนี้ ทั้งพรรคก้าวไกลนะครับรวมถึงพรรคอีกเจ็ดพรรคพรรคเพื่อไทยและพรรคอีกหกพรรคนะครับ ก็คงจะ ต้องทำหน้าที่พยายามที่จะขอเสียง จากสวเพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็ต้องทำไปครับไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะต้องหยุดดีลกับสวอย่างที่ถามแต่อย่างใดไม่เกี่ยวกัน นะครับ ก็ ทางพรรคก้าวไกลได้ผมเองนะครับได้ได้ได้ติดต่อประสานงานแจ้งให้ทางเลขาพรรคเพื่อไทยทราบแล้วนะครับว่า ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ตัดสินใจเมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เราได้เตรียมร่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วทางเพื่อนสมาชิกก็ได้เซ็น นะครับการเสนอร่างเนี่ยทิ้งไว้แล้วนะครับ ก่อนเมื่อคืนเพียงแต่ว่าเรายังตัดสินใจกันว่าเราจะยื่น หรือไม่เมื่อไหร่นะครับแล้วปรากฏว่า เอ่อเราก็ได้ข้อสรุปเมื่อคืนว่าเราควรจะยื่นเลยนะครับเนื่องจากว่า เพื่อให้กระบวนการนี้ใช้เวลา ให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วเมื่อเรามีสส จำนวนมากพออยู่แล้วในการที่จะเสนอตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เราก็ยื่นเลยแล้วก็ในวันนี้ นะครับก็ได้แจ้งกับทางพรรคเพื่อไทยเป็นการเบื้องต้นนะครับว่าเออเราจะมีการเสนอนี้นะ นะครับ เอ่อก็ก็แจ้งให้ทราบแล้วก็เข้าใจดีว่าเมื่อเราเร่งรีบต้องการให้ระยะเวลามันสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีเวลารอนะครับให้สมาชิกจากพรรคอื่นเนี่ยมาร่วมเซ็นด้วยไม่ได้หมายความว่า พรรคเพื่อไทยหรือพรรคอื่นเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยทราบแล้วนะครับ เมื่อตอนกลางวันวันนี้แล้วก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่อง เอ่อในรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะการเลือกนายกรัฐมนตรี เดี๋ยววันนี้ทางตัวแทนของพรรคก้าวไกลจะมีการหารือกับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว นะครับ ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้กระทบอะไร นะครับก็เนื่องจากว่า ท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ก็ไม่ประสงค์ที่จะออกเสียงอยู่แล้วเราก็เพียงแต่ มองหานะครับทางออกให้ทุกฝ่ายท่านเองก็เมื่อลงคะแนน งดออกเสียง นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าท่าน แล้วก็ไม่มาประชุมเลยสี่สิบสามท่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยจำนวนมากก็คงจะยินดี นะครับหาก ท่านเองไม่ต้องใช้สิทธิ์อย่างเป็นทางการเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้ท่านไม่ใช้สิทธิ์แบบนี้เนี่ยมันเดินหน้าต่อไม่ได้ นะครับ เอ่อก็ไม่คิดไม่คิดว่าจะกระทบอะไรนะครับ